ไอ้กบ เผาบ้าน
เฮ้ย
เผาบ้านเลย
ไอ้ยานะ
จะบอกว่า
ไอ้ไก่
จะบอกว่าแล้วคุณพี่คะ
อย่า
จะบอกเราเหรอคะคุณพี่เราจะมาอยู่เลยนะคะคุณพี่คะไอ้ไอ้จะบอกว่าจะบอกว่า
เก้า ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
โอ้ยควัน
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนก่อน ขึ้นมาข้างบนเร็ว
ควันแน่เลย
ฮะ
ฮะ
ไอ้กบอ่ะ
มันอยู่ไหนนะ ให้เผาบ้านไงไหนละไฟน้ำมัน
เดี๋ยวคนนี้ กบ ไอ้กบ อบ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  ไอ้กบอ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 บ อบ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 ไอ้
เฮ้ย
ขึ้นไปทำเรือดิ ไปทำไร ทำเรือทำเรือทำเรือผีเบา
เอาเขาเล่นเรื่องอะไร
อ๋อเขาเล่นจะเลิกอยู่แล้ว
พ่อจ๋าแม่คิดถึง
ไม่ใช่
แม่จ๋าพ่ออยู่ไหน
พ่อจ๋าอยู่ไหนแม่เป็นห่วง
พ่อจ๋าแม่อยู่
แม่จ๋าพ่ออยู่ไหนแม่เป็นห่วง
เรื่องแม่พ่อพ่อนี่แหละ
มาเล่นเรื่องนี้ที่พูดเนี่ย
แม่จ๋าพ่ออยู่ไหนแม่เป็นห่วง
เอาเหรอ กูนึกว่าทองเนื้อก้าว
ทำไม
อีลำยองไปเฝ้าพระอินทร์เลย
เอาลงไปลงไป
เลิกฮิตตั้งนานยังฮิตอยู่อีก
พ่อไก่ โพกหัวอะไรเนี่ย นึกว่ามากับนกน้อย โพกหัวอะไร
ทำไมอ่ะ
โพกมันดีๆไม่เหมือนพม่าแล้ว
แล้วกูเหมือนอะไร
นึกว่ามากับนกน้อย
นกตัวน้อยๆกูจะมากับนกได้
เจ้ากลับไปก่อนลูก
ไม่กลับพ่อ
กลับไปไม่ได้
โถ่ ดูสิใช่สิใช่สิ ลูกชายมันอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเล
โอ้
มาตามหาพ่อมันถึงเมืองพม่า ไม่ยอมกลับ ฉลอยว่าคงจะหลงตู้เย็นพม่านะสิ ตู้เย็นเมืองไทยอะมันคงเล็ก ไม่เหมือนตู้เย็นพม่าหรอก มันคงใหญ่คงใหญ่สินะ
โอ้ยก็ใช่นะสิ ก็เพราะว่าตู้เย็นของเมืองพม่าเนี่ย มันใหญ่ พอแช่ปุ๊บก็แข็งปั๊บ
ไหนใครจะเอามาตีหัวกูเด็ดขาดเลยนะ กูถือนะกูว่าอาจารย์กูมีนะมึงนะ
เก็บไว้
กูถึงว่าร้านปลาโป่งให้สอนรามเข้า
สอนรามปลาเยอะก็ปลาลูกดอก
นี่ ของดีแบบนี้ต้องบอกเลยว่าโตชิบ้า
พ่อ
ไอ้แล้วก็นึกว่าฮิตาปิ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ทำอะไรกัน ทำอะไรมึง
เยี่ยวไหม
อะไร
ทำอะไรน่ะ
ยกยก
อะไรอ่ะคุณพี่อะไรอ่ะทำอะไร
อะไรอ่ะ
ฟิงเกอร์
ตู้เย็นเหรอ
ไอ้นี่มุกเหนื่อยคู่
มึงเล่นให้เหนื่อยเหนื่อยทำไมเนี่ย
สนใจ
ขอโทษนะ
พ่อไม่สนใจแล้วกันสิงน้องเสียงกา
ตัวเองแหละ
อะไร
ชื่ออะไรนะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
แหม
ฟังนะ มึงอะชื่ออะไร
เออพูดมึงเถอะทีแรกกูจะได้พูด
คุณน่ะชื่ออะไร
เอ้า
อ๋อ ขอโทษนะคะ มีชื่อว่า
ชื่อยาวนะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
อย่าแลบนานแต่ลิ้นแข็ง น่าไงเริ่มแข็งแล้ว
ฟ้า
ชื่อเปลวฟ้า แต่ชื่ออะไรบอกเข้าไป
มันเดือดร้อนลิ้นกูอีกอะ
โชว์
เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ดิ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ดิ
ต้องคอยขาด้วย
ถึงว่าทำไมเสร็จพ่อมึง อ้าวมุกต่อเนื่อง
เอ้ยไม่เกี่ยวกับกูจังใกล้วันเกิดกูแล้วเนี่ย
มึงชื่ออะไร
ไอ้กรอบ
คือฟังไม่รู้เรื่อง
ชื่อกวบ นี่แม่เปลวฟ้าเรามาคุยกันดีๆอย่าใช้กำลัง
เอาคุยดีๆเหรอ
คือว่าความจริงแล้วแม่ฉันนี่ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกับเธอเธอลองคิดดูนะถ้าเกิดว่าเธอน่ะเป็นแม่ของฉันนี่กล้า
อ่า อ่า
แล้วทีนี้น่ะผัวไม่ได้อยู่กับตัวเอง
อ่า
มาอยู่ที่อื่น
อ่า
จะรู้สึกยังไง
อ่า
ต้องรู้สึกเหมือนกับแม่กล้าจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นน่ะ
อุ้ย
ถ้ารู้ถึงความรู้สึกของคนอื่นแล้วก็ปล่อยพ่อกลับไปหาแม่ได้แล้ว
อุ้ยตายแล้ว พ่อคุณเด็กหน่อยเอ้ย เนี่ย ที่มายืนพร่ำพรรณนาเนี่ย คือจะเอาพ่อกลับไปให้แม่
ใช่
ซึ่งพ่อทิ้งแม่มาแล้วโอ้ยตายแล้วนี่ไม่น่าด้านเกินไปหน่อยเหรอฮะฮะ
ทำไม
ถามหน่อยสิ นี่ฉันจะบอกให้นะฉันไม่รู้เหมือนกันนะว่าผู้หญิงเมืองไทยเขาคิดกันยังไง แต่ผู้หญิงเมืองพม่า เสียทองเท่าหัว ไม่ยอมเสียผัวให้ใครหรอกเว้ย
ขอได้ดีไหม ฮะ
เฮ้ยถ้ากวนตีนอีกมึงก็เอาอันนี้เลย ปากดีนะ
นี่ครับนักพุ่งเหลาชาย
มีเรื่องนะ
ล้าง
คิดอะไรกับพี่
ไม่ให้เนี่ยมีเรื่องนะรู้เปล่า
ล้าง
อ้าวไม่ก็มีดิกลัวเหรอ
อย่ามีเรื่องใช่ไหม
อ้าวไม่ก็มีดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมทำไมชี้หน้ามันชี้หน้ามันทำไม
เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง อย่าไปไหนนะเว้ย
ทำไม